วันนี้เรามาพามาเที่ยวตลาดนัด Farmer Market คนเยอะแยะเลยตรงนู้น ตรงนี้ก็จะเป็นห้าง Great Mall ตลาดนัดจะอยู่หน้าห้าง เรียกห้าง Outlet ใกล้ๆบ้านแหละ ขับรถมาห้านาที แต่ตอนนี้พาเคเว่นไปว่ายน้ำ ขากลับจากว่ายน้ำก็เลยแวะ ปกติก็จะขับรถจากบ้านห้านาที อันนี้เพิ่งกลับจากว่ายน้ำ เพราะห้างนี่จะอยู่ใกล้บ้าน คนก็มาเดินตลาดนัดเยอะแยะ นู่นเห็นไหม เห็นร่มขาวๆ นู่นน่ะร่มขาวๆนู่นน่ะ ตลาด Farmer Market ใหญ่เหมือนกันนั่นน่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรขายมั่ง ก็จะเดินกันไป มากับคุณชายเคเว่น เดินก้มหน้าก้มตาเนี่ย เพิ่งกลับจากว่ายน้ำหิวไหมล่ะ เผื่อมีอะไรกินข้างใน
No, I need water and I want to sleep.
หิวน้ำ นู่นตลาดนัด ก็เดิน
Water มันต้องโคก
นะ ตรงนู้นก็เป็นห้าง ตรงห้างรถจอดเยอะแยะ เอาเลท มีของถูกๆเยอะแยะ
That's great mall. That's a great mall.
ของลดราคาเพียบ ไป
English.
ฮะ
English.
ข้ามถนน Stop sign นะเจ๊ เจ๊ก็จะไม่หยุดนะ stop sign
Nothing.
คนเยอะมาก โอ้ดูคน คนเพียบ เดี๋ยวเราก็จะดูกัน มีอะไรขายกันบ้าง เริ่มแถวนี้ก่อน ตลาดใหญ่ มีอะไรขายบ้าง ใบโหระพาก็มี อุ้ยมีกะเพราด้วยนะ กะเพรา ใบแมงลักก็มี How much for this? จะถามนี่จะได้
Excuse me? One fifty.
one fifty บาทห้าสิบ
One fifty for
อ๋อปันกำละบาทห้าสิบกำละเหรียญห้าสิบเซนต์ก็คงจะเหมือนทุกอันแหละ อากาศร้อนผักเหี่ยว ไปดูกัน บ้านเราปลูก อันนั้นบ้านเรามีบ้านเราปลูกไม่มีบวบมีครบหมด อืม เบอร์ปอน มะระก็มีนะเนี่ย ถั่วก็มี มะระก็มี เดินไปเรื่อยๆ เผื่อจะมีอะไรใหม่ อืม อันนี้คืออะไร คืออะไร ผักอะไรไม่รู้จัก
Uh,
ฮะ
I sell everything but
โอ้ยลูก อะไรลูก
I sell everything but water.
ไหน water
I need water.
นู่นต้องเดินไปแถบนู้น อันนี้ผักอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จัก โอ้ถั่วฝักยาวสดมากเลย ถั่วฝักยาว
Seven.
Each เหรอ
Three thirty, so make it three, so
กำละสามเหรียญเหรอ
make it ten dollar even.
คนเยอะมองไม่เห็นนู่นมะเขือเทศ ถั่วฝักยาว อืม นู่นขายน้ำผึ้ง มีน้ำผึ้งด้วย นี่มะเขือเทศ แตกมาแล้ว อันนั้นกระเจี๊ยบก็มีนู่น เจี๊ยบแก่ๆ
See honey ปะ
ฮันนี่เราไม่ซื้อ ซื้อไหมฮันนี่
Yeah.
แพทจะไม่กดกล้องสูงมากนะ ถ่ายต่ำๆ ถ่ายให้เห็นแต่ของกิน แต่ไม่ได้ถ่ายให้เห็นแต่ของกินก็พอ มะเขือเทศ อันนั้นมันข้าวโพดเปล่า ข้าวโพดขาว มะเขือเทศเยอะแยะเลย หวานไหม เขาเลือกกันใหญ่ ต้องมีสิทธิ์เลือกนะ เลือกเป็นลูกๆก็ได้ ไม่ต้องเป็นเขาให้เลือกได้ มะเขือ เขือ เดี๋ยวเดินไปเรื่อย เดี๋ยวก็เจอลูก น้ำอ่ะ เว่นก็หิวอีก
บ้านไม่ยาว
หือ
บ้านอาบน้ำเลย
เพิ่งจะมาแม่ยังทำวิดีโอไม่ถึงไหนเลย เพิ่งจะเดินซอยเดียว อ๋อมีข้าวโพดแบบเล็กๆด้วยนะ กระเจี๊ยบไม่ชอบกินนะมันแข็งแล้วมันแก่แล้วเนี่ย ข้าวโพดอ่ะ
This is better, right? <laughs>
ไปต่อ ตรงนู้นอะไรเบเกอรี่ก็มี ฝั่งนู้นก็เป็นเบเกอรี่ นี่ขนมปัง นู่นก็มะเขือเทศ อันนี้ผลไม้ กาแฟป่ะเนี่ย กาแฟผลไม้นี่ผลไม้ อันนี้มันไม่ใช่ water นี่อะไร ผลไม้ ผลไม้ ดอกไม้ นี่ผลไม้ ดูผลไม้ นี่ นี่ลูกอะไรเยอะแยะไปหมด ส้ม เควินก็บ่นอยากกลับบ้าน ส้ม ขายเป็นกระสอบเลยส้ม
Um,
ฮะ ไป
มาม
เดินต่อ
มาลืมจะพูดอะไรแล้ว
หิวน้ำ หิวนู่น หิวนี่ น้ำในรถก็มีเมื่อกี้อะ
น้ำน้ำมันโอ
ไม่โอ อยู่ในรถแม่มี แม่เอามาใหม่ เยอะผักเยอะเลย ผัก ผัก ยาวไปนู่นเลย ไป ดูร้านนู้นขายอะไร มีอะไร
They all have one thing in common: vegetables and fruits.
เออ
Let's go.
ก็ขายเหมือนเหมือนกันน่ะ ผักอะ ขายเหมือนกัน ไม่มีอะไร ขายคล้ายๆกัน ก็มีแต่ผักอะนะ ไม่มีอะไรใหม่ๆ ที่บ้านปลูกไว้ครบหมดแล้วอะ ก็เลยมาเดินทำวิดีโอเฉยๆ ไม่ได้ซื้อ แต่จะไปซื้อในซูเปอร์นะ ซูเปอร์ถูกกว่านี้นะ
ไม่อยากไปซูเปอร์
ฮะ
ส่งหนูบ้านก่อนเล่นมอยไปซูเปอร์ได้
นี่มะเขือ อยากได้มะเขือเปราะ บัว
นี่เหรอ
มะเขือ มะเขือเปราะลูกขาวๆเล็กๆอะ มะเขือไทยบ้านเราอะ
ป้า
มันไม่มี
Eggplant.
เออ มันจะผักนี่ขายดอกกล้วยไม้ด้วยสวย กระเจี๊ยบ นู่นมีไข่ด้วย
Um, um,
ฮะ
มอยเซ็นหนูบ้านเดี๋ยวมอยไปซูเปอร์มาร์เก็ตได้
แล้วหนู ไม่ได้ มันผ่านพอดี
อ้าว
อ่ะ ใจหน่อย
Bye.
<laughs> ทำวิดีโอมาทำวิดีโอ <laughs> นี่บังเอิญมากเลยนะนี่
เออ กูว่าแต่เสียงคุ้นๆได้ว่าหันไปดูไอ้จ้ะ
<laughs> ไม่ ก็เลยเพิ่งจะเลิกจากว่ายน้ำ
แล้วกูว่าจะโทรถามมึงอยู่ว่าจะเอาใบแมงลักไหม
ไปเจอร้านนู้นไม่เอาที่บ้านปลูกไว้เต็มเลย
เหรอ
ไม่ได้ใช้ด้วยปลูกไว้อะ ก็เลยมาเดินทำวิดีโอบอกว่าเดี๋ยวจะไปแวะซูเปอร์ จะไปซื้อของในซูเปอร์ มาเดินทำวิดีโอ
กูตื่นมากูยังไม่ได้นี่เลยลูกกูไปห้องดาวกับพ่อเขาไปแมคโดนัลด์นู่น
ฮะ อ๋อ อยู่มันก็มาเดินซื้อของ
เนี่ยอยู่ร้านนี้
นะ แล้วได้อะไรมั่งเนี่ย อืม
ตะไคร้
โอ้ ตะไคร้ไปทำอะไรเยอะแยะนี่
ว่าจะเอาไปต้มกินน่ะนะเออ
ซื้อต้องกิน
ลองดูว่าเป็นยังไง
เออ ไม่กินแล้วน้ำส้มอ่ะ
กินเออ อันนั้นมันเหมือนมันมึงว่าแหละมันเนาะ
มันกัดกระเพาะกูไง กระเพาะไม่ค่อยดี
จะลองเอาไปต้มดูเขาบอกมันล้างสารพิษด้วยไง
นะ
เออ
นู่นได้อะไรข้าวเกรียบ
ได้ข้าวโพด
โอ้โห
ใบแมงลักกะเพรา
แฟนคลับมึงถามหาอยู่ เมื่อไหร่จะคิดถึงน้อย เออ ไม่อยู่
มีด้ามไม่มีเลยอ่ะแพท
มันต้องไปนู่น ข้างไปรษณีย์มี
เหรอ
ตรงนี้ไม่มีหรอก ต้องไปร้าน ร้านในนู่นอ่ะ คนม้งอ่ะเขาขาย ร้านนู้นอ่ะ
เหมือนแตงไทยบ้านเราไหมหนูว่า
หามะเขือเนี่ยมาเดินดูมะเขือเปราะ
ไปหากินเย็นๆ
You know what? I have to have
เขามีให้ชิมด้วยเห็นไหมเนี่ย
I like this this one.
Can I try this one?
Oh,
เนี่ย
my flavor.
ชิมได้ชิมฟรี
I'm sorry.
ชิมแล้วก็ซื้อด้วย
Oh, this one
This size.
ขาวๆนั่นอะไรอ่ะ
เนี่ยเหมือนแตงไทย
เหมือนนะ
แคนตาลูปมั้ง
ทำไมมันเป็นสีขาวอ่ะ
The yellow peaches, very sweet today.
ลองทายดู
Yellow peaches.
ชิมได้เคเว่นชิมดิ
Watermelon, why not? It's free.
ที่มันหิวน้ำจะพาไปกินน้ำ
Plum. Over here.
หาซื้อมะเขือ หาซื้อมะเขือไทยมันไม่มี
¿Qué hubo?
เขาหยิบได้เลยเหรอ
ไม่ให้หยิบมากนะเพราะที่นี่ ไม่คลีน
Free samples, guys. Free samples.
เออชิมนะ
ใช่
All right.
This one
Yellow watermelon?
กรอบหมดอะ
ใช่
โอเค
ไปไปลองดู
Plums.
แซ่บ
ว่าจะลองไปซื้อนี่
ไป
Plums, plums.
ซื้ออะไรมึงจะซื้ออะไร
เนี่ยลูกนะเนี่ยเอาไป
ขาวๆเนี่ยเหรอ
เออ
Why not? It's free.
ลองค่ะเนี่ยมันเหมือนแตงไทยบ้านเราเนี่ย
กลิ่นคล้ายเหรอ
เออมันก็ลอง
รสชาติคล้ายเหรอ
ลองดมดูดิ คล้ายอยู่เหมือน
อืม คล้ายๆ คล้ายๆนะ
ลูกไหนดีวะ นี่เนาะ
ดูเรียกไม่เป็น แก่มั้งเนี่ย แก่ไหมเออสวยดี
แก่ เออเนี่ย
เก้าสิบเก้าเซนต์ per pound
แตงโมลูกเล็กแคทไม่เอาหรือ
อืมไม่เอา อย่างนี้ไม่ค่อยฮิตกินแตงโมนะ
เหรอเบื่อแล้วใช่ไหม
เลิกฮิต เบื่อ เลิกฮิต
กินทีน่ากลัวว่าลูกเบลเลอร์เลย
ไม่ซื้อ Costco
เนี่ยลูกน้อย
มันไม่หวานแบบเนี้ย
ลูกเล็ก
มันล่ม
เหรอ
มันล่ม
เหรอ
เห็นไหม ดูว่ามันไม่หวาน Costco หวานกว่านะ
อ๋อจะเอาลูก
เคเว่นอยู่ไหนละ เดี๋ยวพวกไปกลับบ้านก่อนดีกว่าน้อย
เออกลับแล้วเหรอเออเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
เดี๋ยวก็เจอกันมัน เออ เจอกันพรุ่งนี้แหละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเข้ามาบ้านเดี๋ยวแบบเข้าไปหา
เดี๋ยวโทรหา
เออ
ไปละ
อย่าโอเคเจอกัน
จ้ะจ้ะ
ร้อนด้วยเนาะ
เออ เคเว่นกลับไป นู่นถั่ว
You ask for watermelon because me water.
นะเออป้ากลับบ้านเลยรถเรามี ไม่มีอะไรแล้วก็มีนะพอดีบังเอิญเจอน้อยพอดีเลย ไม่ในรถเรามีน้ำเพียบแม่เพิ่งจะเอาใส่
Water.
แม่เพิ่งจะเอาไปใส่รถเมื่อกี้ในนี้มันไม่มีของกินไป
Cold?
five minute ก็ถึง
Cold water?
จะไปซูเปอร์ก็มีน้ำเย็นขายจะกินไหมล่ะซื้อให้
Sure. Yeah, oh, the watermelon one. Which one? Want to buy which one?
ฮะ นี่ไปเนี่ยตรงนี้หน่อยเดียวเองไปละ เออเดี๋ยวจะไปซีฟู้ดไอซิตี้ตรงนี้ไง ไปซูเปอร์ เออ เจอกันพรุ่งนี้ เจอกันพรุ่งนี้ไป โอเค bye bye กลับบ้านแล้ว
Mm, water.